สวัสดีครับ ต่อไปเรามาเรียนการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันต่อนะครับ การหาอนุพันธ์โดยใช้สูตร สูตรที่ หนึ่ง เป็นการหา diff ของค่าคงที่จะได้ ศูนย์ สูตรที่ สอง จะเป็นการหา diff ของ x จะเท่ากับ หนึ่ง สูตรที่ สาม จะเป็นการหา diff ของ x กำลัง n จะได้ nx กำลัง n ลบหนึ่ง สูตรที่ สี่ จะเป็นการหา diff ของผลบวก u บวก v จะได้ diff u บวกบวกด้วย diff v สูตรที่ ห้า จะเป็นการหา diff ของผลลบ u ลบ v จะเท่ากับ diff u ลบ diff v สูตรที่ หก จะเป็นการหา diff c คูณกับ u จะเท่ากับ c du ส่วน dx สูตรที่ เจ็ด จะเป็นการหา diff ของ u คูณ v เท่ากับ u คูณ dv ส่วน dx บวก v du ส่วน dx สูตรที่ แปด เป็นการหา diff ของ u ส่วน v เท่ากับ v du ลบ u dv ส่วน v กำลังสอง ตัวอย่างที่ หนึ่ง จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับลบห้าวิธีทำ dy ส่วน dx จะเท่ากับ diff ของลบห้าส่วน dx จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ตัวอย่างที่ สอง จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ x กำลังห้าวิธีทำ dy ส่วน dx เท่ากับ diff x กำลังห้าส่วน dx จะเท่ากับ ห้า x กำลังสี่ ตัวอย่างที่ สาม จงหาอนุพันธ์ของ f(x) เท่ากับ แปด x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองบวก ห้า x ลบเจ็ด วิธีทำให้เราทำการหาอนุพันธ์ ก็คือได้ f prime x เท่ากับ diff ของวงเล็บ แปด x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองบวก ห้า x ลบเจ็ด ส่วน dx แล้วก็ทำการกระจาย diff ออกมา ก็จะได้ค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ x กำลังสองลบ สี่ x บวก ห้า ตัวอย่างที่ สี่ จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ สาม x บวกสองทั้งหมดกำลังสอง จาก y เท่ากับ สาม x บวกสองทั้งหมดกำลังสอง ดังนั้น dy ส่วน dx เท่ากับ diff ของ สาม x บวกสองกำลังสองส่วน dx เราก็ดึงกำลังสองลงมา แล้วก็คูณด้วย สาม x บวกสอง จากนั้นก็คูณด้วย diff ของ สาม x บวกสองส่วน dx อีกทีหนึ่ง จากนั้นก็จะได้ค่าก็คือ สิบแปด x บวกสิบสอง ตัวอย่างที่ ห้า จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วน x กำลังสามวิธีทำให้เราเปลี่ยนจาก หนึ่งส่วน x กำลังสามกลายเป็น x กำลังลบสามดังนั้น dy ส่วน dx เท่ากับ diff ของ x กำลังลบสามส่วน dx ก็จะได้ค่าก็คือลบสามส่วนด้วย x กำลังสี่ ตัวอย่างที่ หก จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ root x ลบหนึ่ง วิธีทำจาก y เท่ากับ root x ลบหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนในรูป x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง ดังนั้น dy ส่วน dx เท่ากับ diff ของ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง ก็จะได้ค่าคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย root x ลบหนึ่ง ตัวอย่างที่ เจ็ด จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ x ลบสองคูณด้วย x บวกสาม วิธีทำจาก y เท่ากับ x ลบสองคูณ x บวกสาม ดังนั้น dy ส่วน dx จะเท่ากับ diff ของ x ลบสองคูณ x ลบสามส่วน dx ก็จะได้ค่าคือ สอง x บวกหนึ่ง ตัวอย่างที่ แปด จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ สอง x ลบหนึ่งส่วนด้วย สอง x บวกหนึ่ง วิธีทำจาก y เท่ากับ สอง x ลบหนึ่งส่วน สอง x บวกหนึ่ง ดังนั้น dy ส่วน dx เท่ากับ diff ของ สอง x ลบหนึ่งส่วนด้วย สอง x บวกหนึ่งส่วน dx จะมีค่าก็คือ สี่ ส่วนด้วย สอง x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง